จากข้อมูลไฟล์หลุดเกม เรนเจอร์ตัวปกติแสงมืดรวมกระทั่งถึง NFT ตัวใหม่จะเป็นตัวอะไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง Macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมในช่วงกลางเดือนก่อนครบรอบ สิบเอ็ด ปีในเดือนโคโรโบแบบนี้ ทุกคนน่าจะกำลังอยากรู้ว่า เฮ้ย เดือนหน้าครบรอบ สิบเอ็ด ปีเนี่ยมีข้อมูลอะไรกันบ้างนะผม เกี่ยวกับกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยผมทำคลิปแยกออกไปก่อนหน้านี้แล้วเนอะเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับว่าของรางวัลที่จะแจกมันอาจจะไม่เยอะเท่า สิบ ปีอย่างที่ผมโชว์ไปในคลิปนั้นโน่บางคนแบบอูตาลุกวาวเห็นรูบงรูบี้มีตะลงตารางแจกรวมทั้งเดือนนี่เจ็ดร้อยบี้อย่างงี้สำหรับปีนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าถึงนะครับเอาให้สักครึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อยนี่ยังน่าจะยากเลยนะผมแต่ถ้าสามร้อยนี่อาจจะได้หวังอยู่โนเพราะเนื่องมาจากว่าทางด้านของตารางบิงโกเนี่ยนะมันมีมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมมันอาจจะมีแบบร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์เข้ามาพอดีอะไรอย่างนี้โนที่เดือนที่แล้วมันมีนะครับเดือนที่แล้วนี่มันจะแจกรูบี้รวมๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เคยมีในช่วง สิบจุดห้า ปีที่แจก สามร้อย เลยนะเท่ามารวมกับตัวของบิงโกนี้ก็อาจจะถึงก็ได้นะและพอพูดถึงแสงมืดเนี่ยหลายคนก็มักจะถามเข้ามานะครับว่ามันจะมีแสงมืดเก่ากลับมาขายไหมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่รอบของมันเลิกหวังเลิกลุ้นได้เลยครับไม่มีตู้กาชาแสงมืดเก่ากลับมาขายเองเนาะถ้าจะมาก็มาในรูปแบบการันตีก่อนหน้านี้ของปีที่แล้วเนาะหรือว่ามาแทรกตามตู้ตามที่ผมอธิบายไปเป็นพลังว่องไวไหวพริบแยกตู้กันอะไรเงี้ยแทรกมาอย่างละตัวตัวตัวสุ่มเอาและคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรนเจอร์แสงมืดใหม่กันบ้างดีกว่ารวมกระทั่งถึงเรนเจอร์ในเดือนด้วยเนาะปกติมันจะมีแสงมืดใหม่หนึ่งตัวใช่ไหมครับคู่กับเรนเจอร์ตัวปกติเนาะซึ่งในรอบปีใหม่ที่ผ่านมาครับรอบปกติมันจะเป็นเรนเจอร์ตกธาตุน้ำนั่นเองนะผมออกมาสองตัวเลยอย่างนี้ทุกปีนะครับมันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมฉะนั้นแล้วรอบถัดมาเนี่ยนะมันต้องเป็นเรนเจอร์ธาตุไม้นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูปีที่แล้วเนี่ยในเดือนมีนาคมครับผมมันเป็นตัวของทีมไอดอลใช่ไหมมีบราวน์ซูเปอร์ไอดอลกับโพนี่ซูเปอร์ไอดอลนั่นเองซึ่งสองตัวนี้เป็นเรนเจอร์ธาตุไม้ฉะนั้นปีนี้ก็ตกรอบเรนเจอร์ปกติธาตุไม้เหมือนกันและในส่วนของแสงมืดล่ะอ่ะดูกันนิดนึงละกันครับสำหรับแสงมืดเนาะที่ผ่านมาครับเป็นมืดใช่ไหมแล้วก็เป็นแสงใช่ไหมครับแล้วก็เป็นมืดแล้วก็เป็นแสงฉะนั้นรอบถัดไป ก็ต้องเป็นเรนเจอร์ธาตุมืดนั่นเองเนาะตอนนี้เรามีอยู่ในมือแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นเรนเจอร์ธาตุมืดเนาะข้อถัดมาขอย้อนดูสถิติเก่ากันนิดนึงเนาะเอาแบบไม่ไกลมากละกันนะครับผมเห็นว่าปีของบาวร็อกเนี่ยเรนเจอร์ที่ออกมาหลักเป็นสายไหวพริบบาวร็อกใช่ไหมแล้วก็สายพลังอย่างปู่แล้วก็บิทแล้วก็กลับมาเป็นไหวพริบอีกสองร่างถูกต้องไหมครับผมอาจะเห็นได้ว่าเป็นปีแห่งไหวพริบคู่กับพลังปีถัดมาครับผมจะเป็นแซลลี่ฟิชเชอร์ว่องไวใช่ไหมไกรทองว่องไวใช่ไหมครับผมแล้วก็ปิดท้ายปีด้วยสายพลังครับผมเป็นว่องไวคู่กับพลังตัวนี้มันเป็นตัวโซโล่เดี่ยวนะครับแม้มันจะเป็นสายไหวพริบแต่ผมก็ไม่ได้นับลงไปเนาะหลายคนฟังแล้วอาจจะงงเพิ่งมาเล่นอะไรอย่างนี้เนาะขออธิบายคร่าวๆนิดนึงละกันนะครับโซโล่เดี่ยวคืออะไรใช่ไหมปีปีหนึ่งเนี่ยเรนเจอร์ที่ออกมาจะต้องมีทั้งหมดหกตัวใช่ไหมครับแสงมืดเพราะว่าเดือนเลขคี่มันมีหกเดือนเนาะเลขคู่เป็นโคราโบนั่นเองหรือเลขคี่หกเดือนเนี่ยมันตัดไปแล้วหนึ่งเดือนครับที่เป็นเรนเจอร์ตัวกันบินนั่นเองเนาะทุกเดือนมกราจะเป็นเรนเจอร์กันบินที่เราตัดแยกออกไปเลยไม่ใช่เรนเจอร์ปกติภาคพื้นที่เราใช้ตีกันตามปกติเสมอๆนั่นเองนะฉะนั้นแล้วมันก็จะเหลืออยู่ห้าเดือนนะครับที่เป็นเรนเจอร์แสงมืดใหม่ที่เป็นภาคพื้นล้วนๆนั่นเองและเรนเจอร์ห้าตัวเหล่านั้นเนี่ยเวลาออกมามันจะต้องมีคู่หูเสมอมาด้วยนั่นเองนะครับนั่นก็คือถ้าออกสายพลังธาตุมืดมันจะต้องมีสายพลังธาตุแสงมาคู่เช่นปู่คู่อนุบิสและถ้าออกธาตุแสง damage มาไหวพริบมันจะต้องมีธาตุมืด damage ไหวพริบโผล่มาเห็นอย่างไวเชฟซูชิไอ้เจ้าบอสนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแยกเดี่ยวออกไปนะครับเป็นตัวโซโล่อย่างที่ผมพูดถึงเจ้ามูลหุ่นไล่กานี้เนาะอ่ะก็คู่ของมันครับเป็นไกรทองธาตุแสงใช่ไหมกับพิชเชอร์ธาตุมืดว่องไวถูกต้องไหมครับสายเดียวกันแต่คนละธาตุกันเพื่อออกมาเคาน์เตอร์กันเนาะแล้วปลายปีก็เป็นสายพลังคู่เหมือนกันครับผมนั่นก็คือราวสวินคู่กับราวยมทูตเนาะแสงกับมืดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วไอ้มูเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวโซโล่เดี่ยวไหวพริบที่เกมจะออกสายอะไรมาก็ได้นะครับแล้วแต่ตัวเกมเขาเลยและธาตุอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเดือนก่อนนั้นเป็นธาตุอะไรเนาะก็สลับสลับกันไปอธิบายแบบนี้แล้วน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับผมอ่ะปีเบาร็อกไหวพริบคู่พลังใช่ไหมปีพิเชอร์ว่องไวคู่พลังและปีล่าสุดปีที่แล้วนะครับจะเป็นว่องไวเหมือนกันครับผมนะคู่กับไหวพริบนั่นเองฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันจะต้องวนกลับมาเหมือนปีของบาร็อกครับผมนั่นคือไหวพริบคู่กับพลังนั่นเองนะครับผมซึ่งพลังจะมาก่อนหรือไหวพริบจะมาก่อนไม่รู้แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีของสายว่องไวแล้วครับเหลือแค่พลังกับไหวพริบแล้วเท่านั้นที่น่าจะมาภายในปีนี้นั่นเองแล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพลังหรือไหวพริบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงละกันโน้ในกาชาอ่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเข้ามาดูในกาชาใช่ไหมในเกียร์ปกติแล้วเนี่ย มันจะสามารถบ่งบอกได้ว่าเดือนหน้าเนี่ยเรนเจอร์จะเป็นอะไร ในบางช่วงบางจังหวะเนี่ยมันจะมีเกียร์อยู่ชิ้นหนึ่งที่ว่างอยู่นะครับ ไม่มีเรนเจอร์ที่แบบสวมใส่ให้มันในขณะช่วงเวลานั้นๆนั่นเองเนาะ อย่างรอบนี้เนี่ยอ้าวแอมโบรเซียเจ้าของคือใครเอ่ย ก็มาซิลถูกต้องไหมผมไม่ว่า skill พัดอะไรก็ตรงตามตัวเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวราคู่เทพเอ่ยธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำก็ใส่ธนูของชิวชักชิ้นนี้ได้เนาะแต่ว่าธาตุน้ำนี้มันเป็นตัวของไลออสนั่นเองเนาะ skill พง skill พัดอะไรก็ใส่ได้นั่นเองนะครับส่วนเจ็ดดาวนี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน มันก็จะเหลือพวกโบอยู่หนึ่งชิ้นนะครับนั่นคือเกียร์ของเคนซึเกะนั่นเองเนาะเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันว่างเอาไปใส่ให้ใครดีล่ะเขาออกแบบมาเพื่อใครนะครับผมบอกตรงๆว่ามันยังไม่มีแต่เราสามารถหาตัวเก่าๆเนี่ยมาประยุกต์ใส่ได้เช่นโคนี่สล็อตถูกไหมเพราะเกียร์เป็นค่าพลังชีวิตโดนแน่นอนลด cooldown แล้วใส่ธาตุมืดด้วยนั่นเองนะครับมันไม่จำเป็นต้องใส่ค่าพลังโจมตีโคนี่สล็อตมันจึงเหมาะมากแต่มันก็ยังไม่ใช่ตัวที่เหมาะสมและออกแบบมาเพื่อมันอยู่ดีเพราะว่า skill พัดเพิ่มอัตราการหลบ skill เนี่ยโคนี่สล็อตมันไม่มีในตัว แล้วใครล่ะที่จะมีค่าเกียร์นี้แบบเป๊ะๆก๊อปมาวางเลยสำหรับธาตุมืดนะครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูสมุดสะสมอีกหนึ่งรอบเพราะเรากวาดสายตาดูเรนเจอร์ธาตุมืดทุกคนเนี่ยหลายคนอาจจะไปเอ๊ะตกอยู่ที่ตัวของบราวน์ยมทูตเนาะเพราะว่า skill buff มันเนี่ยมันมี buff หลบ skill ด้วยนะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยเป็นสายพลังไม่มีความจำเป็นต้องใส่พลังโจมตีกายก็ได้เน้นยืนถึกยืนทนให้กับเพื่อนๆแล้วก็ทำการใบ้ก็โอเคถามว่ามองแบบนั้นได้ไหมผมก็ตอบได้เลยว่ามองได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเหมาะเจาะกับเรายมทูตเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมองไปในอนาคตนะครับสำหรับเกียร์ชิ้นใหม่นี้นั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะสื่อให้เห็นถึงว่าเฮ้ยเรนเจอร์เดือนหน้าเนี่ยเป็นเรนเจอร์ที่อาจจะเป็นตัวป่วนหรือเป็นตัวชนที่ไม่จำเป็นต้องการพลังโจมตีใดๆเลยและเป็นเรนเจอร์ธาตุมืดพอดีเป๊ะๆด้วยและต้องมี skill ที่มี buff หลบ skill เพิ่มเติม N เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ใส่ skill พัดกับเกียร์เคนสึเกะนี้ได้นั่นเองเพราะอะไรผมถึงมองแบบนั้นอ้าวลองดูเดือนที่แล้วครับเกียร์ปีใหม่งูนะครับผมหมวกงูที่เพิ่งออกมาครับเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเกียร์ที่มีพลังชีวิตหลบ skill และลดแร่แล้วก็ option สี่เนี่ยเป็นของสายไหวพริบเนาะส่วน skill พัดเนี่ยเป็นการเพิ่มเวลาการใบ้นั่นเองนะครับผมและพอมาเดือนนี้เนี่ยมาซิลดันใส่เกียร์งูได้เป๊ะๆ skill พัดก็ใช้ได้ option สี่ก็ใช้ได้คือมันสามารถบ่งบอกอะไรข้ามเดือนได้นั่นเองอันนี้เป็นตัวอย่างนั่นเองครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเกียร์เคนซึเกะชิ้นใหม่นี้เนี่ยมันยังไม่มีผู้สวมใส่ที่แท้จริงเลยมันอาจจะสื่อให้เห็นว่าเดือนหน้าเป็นเรนเจอร์ธาตุมืดที่ต้องการใส่ค่าเกียร์แบบนี้และมี skill buff เป็นหลบ skill ด้วยนั่นเองนะครับและมันก็โป๊ะเชกับที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อสักครู่นี้ผมว่าปีนี้เนี่ยเป็นสายพลังหรือไหวพริบใช่ไหมซึ่งหากเราเมื่อนึกถึงเรนเจอร์สายไหวพริบในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆมันไม่ค่อยมีตัวแบบป่วนจ๋าๆเหมือนกับโคนี่สล็อตสมัยก่อนแล้วที่แบบไม่มีแดมง damage ในตัวเลยเป็นป่วนล้วนๆอย่างเงี้ยโอ้สมัยนี้ไม่มีมานานมากแล้วนะครับ สองสาม ปีแล้วนะผมล่าสุดนี่น่าจะเป็นตัวของมูลยกลอยเนาะที่เป็นตัวป่วนจ๋าๆและเป็นไหวพริบเหมือนกันนะครับแต่ก็ติดแดมง damage มาอยู่ด้วยอยู่ดีนั่นเอง ฉะนั้นไอ้พวกที่ใส่เกียร์ที่แบบไม่มีพลังโจมตีอะไรใดๆเลยเนี่ยผมก็เลยมักมองว่ามันควรจะต้องเป็นสายพลังนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเรนเจอร์ใหม่เดือนหน้าน่าจะต้องเป็นเรนเจอร์สายพลังนั่นเองนะครับและหากเรามองต่อนะครับว่าเฮ้ยในไฟล์หลุดเนี่ยมันมีพวงกุญแจบราวน์สิบเอ็ด ปีให้เราสะสมไปแลกของถูกต้องไหมครับผมอย่างที่เห็นอยู่นี่เนี่ยโดยพวงกุญแจนี้เนี่ยมันใส่หมวกเอาไว้ด้วยนะครับมันจะคลับคล้ายคลับคลากับสมัยก่อนที่ collab ครั้งแรกของเกมนี้เลยนะผมเรนเจอร์สามดาวครับนั่นก็คือบราวน์นายสถานีเองนะถ้าหากผมจำชื่อไม่ผิดนะครับตัวนี้เลยนะมันเป็นสายไหวพริบนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ว่าของใหม่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องก๊อปของเก่าที่เป็นสายไหวพริบก็ได้นะผมก็เลยตีความว่าเป็นสายพลังเนาะใครจะตีว่าไหวพริบก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งมันอาจจะเป็นการใบ้บอกล่วงหน้าว่าจะมีการ collab เล็กๆหรือเปล่าเหมือนกับปีที่แล้วที่เป็นรอบของมิกุเนาะปีนี้เนี่ยไม่มีมิกุมาแน่นอนอยู่แล้วล่ะน่าจะเป็น collab อย่างอื่นซะมากกว่าถ้ามีนะเออก็อาจจะเป็นบราวน์ในสถานีนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีพวงกุญแจเนี่ยเป็นตัว spoil บ่งบอกล่วงหน้าหรือเปล่านะครับอันนี้รอรู้ดูแล้วกันว่าจะมี collab จริงไหมนะครับหรือมันจะเป็นการบ่งบอกแค่ว่าเป็นธีมเกี่ยวกับอะไรเนาะอาจจะเป็นธีมเกี่ยวกับนายสถานีธีมเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะไม่มี collab เลยก็ได้เพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะว่าตัว collab เนี่ยจะเป็นเรนเจอร์ธาตุปกติเสมอนะครับไม่มีเรนเจอร์ตัว collab ตัวไหนเป็นธาตุแสงมืดมาก่อนนะครับสำหรับ collabo ทั้งหลายทั้งแหล่ในอนาคตต่อจากนี้ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะครับผมใช่แล้วบราวน์ในสถานีที่อาจจะบ่งบอกว่ามีการ collab เดือนหน้าเนี่ยอย่างมากก็คือเป็นตัวแจกฟรีไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการดาวแสงมืดใหม่เมื่อสักครู่นี้เลยเราต้องมองมันแยกออกจากกันนั่นเองนะครับแต่คิดว่าการที่มันเป็นรูปพวงกุญแจบราวน์เนี่ยมันอาจจะบ่งบอกว่าเรนเจอร์แสงมืดใหม่เป็นตัวบราวน์ก็ได้นั่นเองนะครับเพราะทุกคนลองดูสถิติเก่าดูสิในเดือนมีนาคมครบรอบทุกรอบนะครับผมเรนเจอร์แสงมืดจะเป็นตัวละครหลักของไลน์โนเอาดูบราวน์มายากลโคนี่สล็อตนะรอบถัดมาก็บราวน์ร็อกใช่ไหมครับผมรอบถัดมาก็เป็นเซลลี่นะครับแล้วก็ซ้ำเซลลี่ไอดอลอีกหนึ่งทีเนาะและปีนี้เนี่ยมันจะหนีพ้นอะไรพวกนี้ได้ยังไงใช่ไหมไม่บาวโคนี่ก็เซลลี่เนี่ยสามตัวเนี่ยจะต้องเป็นเรนเจอร์แสงมืดตัวใหม่นะครับซึ่งเราก็คาดคิดว่าบราวน์ละกันเพราะพวงกุญแจมันเป็นบราวน์นะแต่ก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยของสะสมครบรอบสิบปีมันก็เป็นรูปบราวน์เหมือนกันเนาะแต่ตัวละครที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่บราวน์นะครับผมอ่ะย้อนไปดูนิดนึงแล้วกันนี่เห็นไหมบราวน์ครบรอบสิบปีแต่ว่าบราวน์เนี่ยเป็นตัวปกติไม่ใช่แสงมืดมันอาจจะแค่ตกแต่งมาเก๋ๆก็ได้นะสำหรับพวงกุญแจบราวน์นะครับฉะนั้นข้อสรุปที่เราได้มานะครับผมน่าจะต้องเป็นเรนเจอร์สายพลังธาตุมืดแล้วก็มี buff หลบ skill นั่นเองนอกจากค่าเกียร์เคสเกะที่เราเอามาเทียบและเราก็มโนต่อไปว่าพวงกุญแจบราวน์เนี่ยมันน่าจะสื่อถึงเจ้าบราวน์หรือเปล่าที่เป็นเรนเจอร์ตัวใหม่ก็เลยขอเดาว่าเป็นตัวละครบราวน์ด้วยเลยละกันบางคนอาจจะเห็นข้อมูลไฟล์เกมอย่างอื่นมาด้วยนะครับเช่นตัวเจสสิก้าอย่างตัวเนี้ยนะเฮ้ยมันมีข้อมูลเข้ามาในเกมพี่มันคือตัวอะไรมันคือเรนเจอร์ตัวใหม่หรือเปล่ามันสื่อถึงอะไรได้บ้างเนาะสำหรับสองตัวนี้นะครับมีเจสสิก้าร่างทองกับตัวบราวน์ร่างทองที่เขาเอาเข้ามาทดสอบเนาะเพราะหลายคนเห็นรูปร่างของ skill เนี่ยเฮ้ยแปลกหูแปลกตาว่ะไม่เคยเห็นมันคือ skill ของอะไร ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่า skill เนี่ยมันคือหน้าตา skill ของเจ้ามาโยยที่เคยมาแจกฟรีใน collabo ปกรณัมซีรีส์เมื่อก่อนนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องตื่นเต้นตกใจกับรูปร่างหน้าตาของ skill นู้ไม่ใช่ skill ใหม่แต่อย่างใดอ้าวแล้วทีนี้มันหมายถึงอะไรล่ะสำหรับ Ranger สองตัวนี้ ผมคิดว่ามันเป็นตัวทดสอบนะครับผมทดสอบอะไร Ranger NFT ใหม่นั่นเองเนื่องมาจากว่าตัวโค้ดของไฟล์สองข้อมูลนี้นะครับผมมันเป็นตัวโค้ดที่ตัวเลข run ต่อจากตัวของ NFT ตัวเก่านะครับผมตัวล่าสุดของเราเนี่ยเป็นเจ้ามูนตัวนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวที่เป็นตัวแจกฟรีเนี่ยจะเป็นตัว T ใหญ่เนาะส่วนตัว T เล็กที่ห้อยหลังเนี่ยถ้าหากเราพบเจอมันจะเป็น Ranger NFT ที่ได้จากแพ็คและสามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองตัว T ใหญ่จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับซึ่งโค้ดล่าสุดของเจ้ามูนตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามเก้าศูนย์สอง นั่นเองเนาะหากเราเทียบกับ Ranger ตัวทดสอบนี้แล้วเนี่ยโค้ดมันอยู่ที่ สามเก้าหนึ่งสอง ก็ถือว่าเข้าใจกันได้เนาะเพราะว่าเขาต้องเผื่อตัวเลขไว้ระยะหนึ่งเพื่อให้ตัวทดสอบเนี่ยไม่ไปทับกับ Ranger ตัวที่กำลังจะเข้ามาใหม่นั่นเองเนาะซึ่งบางคนอาจจะถามต่อว่าพี่แล้ว Ranger ปกติตอนนี้เนี่ยอย่างเจ้ามาซิลเนี่ยตัวล่าสุดเลยมันคือหมายเลขเท่าไหร่นะครับผมเขา run มาตั้งแต่หนึ่งมาเรื่อยๆเลยเนาะณตอนนี้เนี่ยเจ้ามาซิลชุดกบนะครับจะเป็น Ranger ตัวที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเองเนาะมันอาจจะมีตัวเลขซ้ำนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนโค้ดข้างหลังเป็น Ultra Hyper แล้วก็เป็นร่างเก้าดาวอะไรอย่างงี้แตกต่างกันออกไปนั่นเองแต่ว่าตอนนี้โค้ด run มาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวแล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวแจกฟรีของตัวเกมเนี่ยเขาแยกโค้ดไปอีกชุดหนึ่งด้วยนะเขาจะเริ่มต้นนับที่ สองพัน นะผมอย่างเจสสิก้าเอเจนต์ตัวเนี้ยถ้าเป็นร่างแจกฟรีของปีหรือสองปีที่แล้วเนี่ยเลขมันจะอยู่ที่ สองศูนย์สามสอง นั่นเองนะผมเขาจะเริ่ม run ตั้งแต่ประมาณ สองพัน ขึ้นมานะครับสำหรับเลขตัวเจนเจอร์แจกฟรีแต่พวกเลขหลัก สามพัน เนี่ยจะเป็น Ranger NFT ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย Ranger สองตัวนี้ที่อยู่ในช่วงทดสอบนี้น่าจะเป็น Ranger NFT อย่างแน่นอนเพราะว่าเลขมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสิบเอ็ด กับ สามพันเก้าร้อยสิบสอง นั่นเองซึ่ง NFT โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเรียงลำดับการออกมาด้วยนะครับอ่าดูประวัติย้อนหลังกันอีกแล้วกันตัวแรกก็ผมเป็นบราวน์ตัวถัดมาเป็นโคนี่ตัวถัดมาเป็นซาเล่ตัวถัดมาเป็นมูนและตามมาด้วยบอสนะครับเจสสิก้าแล้วก็เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ลีโอนาร์ดนั่นเองเนาะครบแปดตัวจบรอบนะครับเขาวนกลับมาใหม่หนึ่งทีเป็นบราวน์ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยโคนี่อีกหนึ่งครั้งตามด้วยซาลี่อีกหนึ่งครั้งและตามด้วยมูนอีกหนึ่งครั้งเหมือนกันไหมเป๊ะเลยนะผมแถวนี้กับแถวนี้เรียงกันตามเป๊ะๆตัวละครไล่กันมาฉะนั้นตัวถัดไปมันควรจะต้องเป็นเจ้าบอสแล้วนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเมื่อเราไปนั่งไล่หาข้อมูลทั้งหมดเลยในเกมนะว่าเจ้าบอสเนี่ย มีตัวอะไรกันบ้าง ตัวเก่าเนี่ยมีน้อยมากๆครับผมมีแต่พวกตัว สอง ดาว สาม ดาวนะผมมันไม่ค่อยเป็น Ranger ยอดฮิตสักเท่าไหร่ เขาอาจจะข้ามไปเป็นเจสสิก้าไหมซึ่งเจสสิก้าเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าในไฟล์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นเจสสิก้าพอดีและเป็นเจสสิก้า agent แดงก็ได้เขาอาจจะหยิบเจสสิก้า agent แดงตัวใหม่ที่แจกฟรีเนี่ยมาทำ NFT ตัวใหม่หรือเปล่านะครับผมที่จะมาโผล่ในเดือนหน้านี้ อันนี้มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอรุ้นรับชมละกันเนาะตอนข้ามเดือนสู่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีว่าจะเป็นเจสสิก้า agent แดง NFT หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะคิวบอสแต่ไม่เห็นมีบอสตรงไหนที่มันน่าทำนอกจากบอสจระเข้อีกเลย เพราะว่าตัวเก่านี้บอสมันน้อยมากๆจริงๆ และทำให้เรารู้ว่าข้อมูลไฟล์ สอง ตัวนี้เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Ranger ตัวใหม่แสงมืดเลยนั่นเองเนาะเพราะว่าโค้ดมันเป็นโค้ดของ NFT นั่นเอง ในเรื่องของ skill หรือความสามารถจะมีอันใหม่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า skill เขาก็เป็น skill ของมาโยอันเก่าก๊อปมา ไม่เหมือนกับเจ้าตอนที่ test มูลยกลอยเนาะเอ้ยเป็นรูปปลาหมึกมาแล้วเข้ามาในเกมจริงสำหรับซุดเนาะให้เราลองเล่นกันแป๊บหนึ่งว่ามันเป็นฟองสบู่ยกลอยจริงๆนะครับแล้วก็อย่างเบอร์เซิร์กเนี่ยก่อนตัวลุงเคสเอ็มท่าแสงออกมาเนี่ยมันก็โผล่มาอยู่ในตัวตัวนี้เหมือนกันในการทดสอบเนาะซึ่งเราจะเห็นได้ก่อนแต่รอบเนี่ยเจสสิก้า agent แดงหรือบาวชุดดำที่เขามาลอง test เนี่ยไม่ใส่ ability อะไรเข้ามาเลย skill ก็ skill เดิมๆนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวการทดสอบ skill ใหม่หรือ ability ใหม่ๆ นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วบทสรุปนะครับผมที่เราได้เพิ่มเติมมาคือ NFT อาจจะเป็นเจสสิก้า agent แดงก็เป็นไปได้นั่นเอง และข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ในมือพร้อมกับข้อมูลไฟล์หลุดเนี่ยนะมาผสมรวมกันก็น่าจะได้ออกมาทั้งหมดประมาณนี้ในการวิเคราะห์นั่นเองนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเอาไปใช้ว่าเฮ้ยเราจะเก็บ ruby เก็บตั๋วไว้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับจะได้เตรียมตัวกันให้พร้อมได้ในครบรอบ สิบเอ็ด ปี เดือนหน้านี้นั่นเอง และก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นใจช่อง Macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย